ก็สวัสดียามเช้านะครับ มาทุกคนเรามาต่อที่ทางน้ำครับผม เรามาดูบั้งตันกันว่ามันจะโดนไหม แต่ไม่มั่นใจเหยื่อนี้เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อแห้งๆครับ มันไม่โอเคสำหรับผม ผมว่านะ นิ่งเลยนะ รู้เลย ยกมา มันเป็นเหยื่อปลาย่างแห้งๆครับ ที่ขายตามตลาดนัดนั่นแหละ มันไม่มีรสชาติอะไรเลย มันไม่หอมไม่อะไรด้วยครับ กบว่านั่นน่ะ กบ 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 ว้า กบเยอะดีเว้ยทางนี้ ก็ดักก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจอดัก กบ กบเยอะทางนี้ นั่นน่ะ นะ นั่นนะ เดี๋ยวกระโดดลงนะกบ มันไม่หอมเหมือนปลานั่นน่ะ มันจะมีอยู่ใส่สองสามกระบอกแล้วนะครับ ที่เป็นปลาเก่าอยู่ เนี่ยปลาใหม่ ไม่แน่ใจครับ ปลาใหม่ๆ ปลา สู้ปลาเก่าไม่ได้ครับ จริงด้วย ปลาอะไรวะ ปลาเกล็ดธรรมดาครับ เขาย่างเป็นแผงอะ ที่มันติดๆกัน ไม่ดี ผมมองเห็นแล้วว่ามันไม่ดีนะ แต่มันหาไม่ได้ไง ก็เลยต้องเอาน้ำมาลองก่อน ไปต่อครับ รถไม่ต้องดับครับผม ไส้มันค้างๆเลยครับผม ไม่ มันสวยนะ แต่แสดงว่าเหยื่อไม่ดีครับผม ผมว่านะ โห อึบ ไม่เข้าเลย อุ้ย มีครับ นี่ เฮ้ย ยะ ท่านผู้ชม นี่ไง เฮ้ย แสดงว่าไม่มีตัว เฮ้ย ท่านผู้ชม อันนี้ปลานี่เข้าอยู่ครับผม ไม่ใช่เข้า เข้าครับ นี่ ไอ้ตัวเนี่ย ตัวสวยเลยแหละ นี่ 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 เออ ได้ด้วย แสดงว่าไม่มีตัว ไปต่อครับ ดูไม้ดิ สวยๆเลย แต่ดักตุ้มไม่ได้ ลึก โอ้โห ลึกจริงๆ แล้วเอียงข้างๆครับ ลองยังไว้ มีไหม อุ้ย สั้นๆ สั้นๆ มีไหม สั้นๆ มีไหม เนี่ยมี สั้นๆ อยู่ ยกมาสั้นๆ ทีแรกครับ กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวหรือสองตัว โอ้ ตัวเดียวเหรอครับท่านผู้ชม โอ้ ตัวเดียว ครับหัว โอเค เฮ้ย เอาแล้วเว้ย เริ่มมาเจอแล้วเว้ย เริ่มมาเจอปลาไหลแล้ว นึกว่าจะเฮ้ว สี่อันไม่โดนเลย อันนี้จะมีให้หรือเปล่า คน ทุกคน อันนี้จะมีให้หรือไม่ ดักบนกองหินเลย ไอ้กองกระเบื้องอะ ดูดิ มีไหม โอ้โห น้ำล้วนๆ โอ้โห ขยะทั้งนั้นเลย หนักอึ๋งเลย <laughs> นึกว่าปลา แสดงว่าผมดุนเข้าไป เป็นขยะทั้งนั้นเลย ถึงหนัก โอ้โห อ่ะ โอเค ได้มาเพิ่มหนึ่งกระบอก โอ้ วันนี้ตัวสวย ไม่ใหญ่ ไม่เล็กกว่าเมื่อวานครับ ไปต่อ ไม้ครับ ดักบนดอนๆ นี่แหละ เหยื่อมันไม่ดี ถ้าเป็นเหยื่อพวกปลาคงจะดีนะ ผมว่าน่าจะดีกว่านะ ปลา โอ้โห เบาหวิวเลย มันเป็นปลาแห้ง ขนาดปลานี่มันยังไม่ มันต้องแบบเขาเรียกอะไร ขยุ่ยขยุ่ยออกมาได้เนาะ แบบอะไรอะ เขาเรียกให้มันแบบยุ่ยๆ ออกมาได้ มันจะได้ไหลมาข้างล่างส่งกินมั้ง ไม่มีเลย ก็ได้ อะไรวะ โอ้ ตัวเงินตัวทอง โอ้ โดดตัวยอดลงมาเลยเนี่ย นอนกิ่งนู่น กิ่งที่นอนนะ โอ้โห หมายสวยนะ เดี๋ยวเจอกันครับ ไม่ เดี๋ยวเจอเหยื่อใหม่ อันนี้ไม่โอเค ประทับใจ น้ำที่ โอ้ย มีตัวหนึ่ง เห็นอยู่แวบๆ นี่ไง เฮ้ย นี่ไง มีตัวหนึ่ง ขาวๆ เหลืองๆ เออ คือแต่ตัวไม่ดี ตัวกำลังกินครับ นะ เขาว่าถ้าตัวกำลังกิน โอ้โห ไกลว่ะ <laughs> เดี๋ยวขี่รถไปดูดีกว่าท่านผู้ชม โอ้ย ต่อครับ อ่ะ ต่อครับ นี่ต้องหาที่เหมาะๆ ดีๆ เหยื่อดีๆ ไม่เหยื่อไม่ประทับใจ แต่ก็ยังพอเข้าอยู่ครับผม มีตัวให้เข้าอยู่แต่ไม่ใหญ่ เฮ้ย ยังไง มีแต่น้ำหรือยังไง มีแต่น้ำมาเนี่ย มีแต่น้ำจ้า ไหลจ๊วกเลย โอ้โห ไม่สวยอยู่ ไม่ มาชม เดี๋ยวจะแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวผมต้องแก้มือไหม ไม่ได้เรื่อง ไม่โอเค สำหรับเหยื่อนี้ ได้น้อยด้วย มาไกลด้วย มีตัวแต่ไม่ค่อยเข้า เหยื่อไม่ดี ใช่หรือเปล่า เนี่ยดูดิ หมายสวยทั้งนั้น เฮ้ย เสียดายเว้ย โอ้โห โอ้ มี นี่ไง ยังมีตัวครับผม เนี่ยไป เหยื่อไม่ค่อยดี ครับผม มาดูนี้กันครับ อันเมื่อกี้น้ำแห้งครับ นี่จะแห้งตามเปล่าไม่รู้เนี่ย หมายเดียวกันเนี่ย โอ้โห ได้ลุ้นเลย หมายอย่างสวย โอ้โห แห้งจริงๆ โอ้โห จุ่มน้ำน้อยนึง โอ้โห น้ำจะอยู่บนนี้ อยู่ตรงนี้ เห็นไหม โอ้โห น้ำแห้งได้ไงวะ โอ้โห จะลองดูว่ามันนั่นไหม โอเคไหม อุ้ย ชม โอ้ บักใหญ่เลยวะ อุ้ย เข้า โอ้โห นี่น้ำไม่แห้ง แจ่มเลยอะ เฮ้ย โอ้ย เสียดายน้ำแห้งตรงนู้น โอ้โห อุ้ย หมายนี้ใหญ่ๆ วะ เดี๋ยวผมจะเทให้ตรงรถให้ดูเลย อยากเห็นเหมือนกันใหญ่ขนาดไหน ตัวเขามีครึ่งค่อนโลเลยวะ ใหญ่จัด มา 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 เดี๋ยวจะหาที่โล่งๆ เทให้ดู มันคงไม่เลื้อยเร็วขนาดนั้นเนาะ โอ้โห ยกมาแบบแรกอึ้งแท้ เออ จะไม่ตั้นนะ โอ้โห นี่ อะไรเนี่ย ชม โอ้ย โอ้ย ต้องมี 6-7 ขีดวะตัวนี้ โอ้โห ไปเลย เดี๋ยวจัดเลย ค่อยๆ เดี๋ยวลงรู มาดูผลงานกันครับผม ว่าเราได้เข้าห้ากระบอก แต่ว่าเดินเข้ามาใกล้ๆ ดูตรงนี้ ดูผลงานนี่ตรงนี้ มาส่องตรงนี้ เดินเข้ามาใกล้ๆ เลย เออ เดี๋ยวดูนะ ห้ากระบอก ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ แต่ก็พอได้อยู่
โอ้
เออ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็พอได้อยู่ ตัวที่สอง นี่
โอ้
สวย
ตัวใหญ่ว่ะ ไอตัวแป้งๆ ไม่มีเลย
มี นี่ตัวที่สามครับผม
โอ
นี่
้
เข้าปลายนี่เฉยเลย <laughs> ซื้อวานนี่ นี่เหยื่อนี่ปลาซื้อมาฮะ ปลาอะไรมันย่างเป็นแพอะ ไหนล่ะอีกอันหมดแล้วเลย
ปลาย่างนะ
ใช่
อ๋อซื้อปลาย่าง
เฮ้ย เขาที่กระบอกเหรอ มันเข้ามากกว่านี้ดิ เขาที่อ๋อนี่ไงโถยังมีอันนึง อ้าว หลุดไปแล้วมั้งนี่ไง
เช็ดเค
นี่ไง เอ้ยไหนล่ะ นี่ไง
ไป
เห็นเขาหนึ่งตัวนี่ไงไหน
หลุด
เอ้านี่ กระบอกละตัวดูตัวนี้ดูห่างพวก นี่ ดูตัวนี้ดูตัวนี้
โอ้โอ้
ปามเข้าไป
ตัวใหญ่ว่ะ
จะตายแล้ววะ
ไม่ตาย
โอ
โอ้โห
้
น้ำมันแห้งไปอันนึง นี่เหลือมาแค่เนี้ย
นะ
โผล่มาแค่เนี้ยคิดว่าไม่มีไม่เข้าแล้วเนี่ยอยู่แค่เนี้ยมันเข้ามาเฉย
อืมโอ้ ตัวใหญ่กับเพื่อนเลย
โอเค
อุ้ยไซส์ไม่เล็ก
ได้ 5 แต้มครับผม น่าจะโลคว้าวันนี้ สายใหญ่เมื่อวานเยอะ เมื่อวานยังพอนั่นตัวเนี้ย
อันนี้ตัวใหญ่วะ
โอเคก็ฝากกด
ไอตัวนี้
ไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานด้วยนะครับผม ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ